สิงโตคำรามหลั่งน้ำตา ชิรูดับฝันสิงโตคำรามอังกฤษห้าข้อฝรั่งเศสสยบอังกฤษทะลุรอบตัดเชือกบอลโลกแชมป์เก่าทะลุตัดเชือกทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศจนได้ครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งโชว์ลูกเก๋าเอาชนะอังกฤษด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับถึงขณะนี้นะครับจึงเป็นว่าทีมจากเมืองน้ำหอมจะเข้าไปตัดเชือกกับม้ามืดอย่างโมร็อกโกเพื่อหาทีมชนะเข้าไปชิงแชมป์กับอาร์เจนตินาหรือไม่ก็โครเอเชียรองแชมป์เก่าขณะที่สิงโตคำรามอังกฤษถือว่าน่าเสียดายไม่น้อยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจแต่ยังไม่ดีพอที่จะประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์แมตช์สำคัญอีกตามเคยวันนี้เรามาดู ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับตาไก่จิกสิงโต ประเด็นที่หนึ่งข่าวรั่ว ท้ายที่สุดกาเลเซาเกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษก็จัดขุมกำลังชุดเดิมจากเกมยำใหญ่ใส่เซเนกัล สามศูนย์ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลงสนามฟาดแข่งกับทีมชาติฝรั่งเศสเหมือนที่สื่อของประเทศปูดข่าวออกมาล่วงหน้าต่อประเด็นนี้ครับลูกชอแบ็กซ้ายทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพึ่งโวยสื่อของประเทศตัวเองไปเมื่อหนอนว่าขยันปล่อยข่าวให้ฝ่ายตรงข้ามรับรู้ความเคลื่อนไหวซึ่งจะเข้าทางทีมคู่แข่งมากกว่าแต่มันก็จะเป็นจริงหรือไม่ก็คงไปว่ากันในสนามอย่างไรก็ดีที่เพิ่มเติมมาก็คือสิงโตคำรามอังกฤษได้ต้อนรับการกลับมาของราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองหลังจากตัดสินใจบินกลับเมืองผู้ดีกันทันหันเนื่องจากมีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านแต่โชคดีที่ครอบครัวของเขาไม่ได้รับอันตรายขณะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดได้เฝ้าเสาในเกมนี้กับทีมชาติอังกฤษเป็นนัดที่ ห้าสิบ พอดิบพอดี ประเด็นที่สองตะไก่ชุดเดิมมาชุดเดิมกลับไม่โกง ทางด้านฝรั่งเศสนะครับหนีไม่พ้นถูกเลกิฟสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศของตัวเองระบุว่าดิเย่เดชองจะส่งทีมชุดเดิมจากเกมพิชิตโปแลนด์ สามหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีมลงบู๊กับอังกฤษเช่นเดียวกันและเป็นไปตามที่มีกระแสข่าวรายงานกันเป๊ะๆฉะนั้นแล้วนะครับฮูโกโยริสในตะวันทีมสเปอร์จึงสร้างสถิติติดทีมชาติฝรั่งเศสมากที่สุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดซึ่งแซงหน้าลีลองตูลามอดีตกองหลังสมาชิกชุดแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประเด็นที่สามเครื่องรากสิงโตฟอร์มยอดเยี่ยมแม้ตามหลังแม้จะต้องต่อกรกับแชมป์โลกแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าอังกฤษเล่นกันได้อย่างน่าประทับใจไม่ได้เป็นรองทีมเลสบอลฝรั่งเศสแต่อย่างใดแม้จะเสียประตูไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบเจ็ด จากการตะบันของโอลิเลียงซูอามานีซึ่งซัดได้อย่างเด็ดขาดจาก ยี่สิบห้า หลาส่งบอลเสียบมุมตะข่ายชนิดที่จอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งสุดเหยียดแล้วแต่ปัดไม่ถึงนะครับทำให้อองตวนกริสมันเป็นนักเตะฝรั่งเศสที่แอสซิสต์ในเกมทีมชาติได้มากที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีหลังสุดโดย ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ซึ่งมากกว่าเทอรี่องลีและเซเนดินซีดานที่ทำเอาไว้ ยี่สิบหก แอสซิสต์เท่ากันแต่ว่านับจากนั้นนะครับก็ดูว่าปลวัติสิงโตคำรามอังกฤษจะเครื่องร้อนกันทันทีและเปิดฉากโจมตีใส่คู่แข่งอย่างแข็งขันแถมได้เสียวหลายครั้งอีกด้วยโดยเฉพาะฮาริเคนซึ่งเกมนี้ลงเล่นได้อย่างอันตรายแต่ยังไม่อาจเอาชนะโยริสเพื่อนร่วมสโมสรได้จากสองโอกาสทองแต่ที่แน่ๆหลังจบครึ่งแรกอังกฤษครองบอลได้มากกว่า ห้าสิบแปดต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และได้กระทุ้งประตู ห้า ครั้ง โดยเข้ากรอบไป สาม ครั้ง ขณะที่ทีมเมืองน้ำหอมได้ยิง สาม ครั้งเข้ากรอบ สอง ครั้ง เมื่อเป็นอย่างนี้จึงต้องลุ้นกันต่อว่าครึ่งหลังอังกฤษจะยังคงรักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่องหรือไม่ และจะดีพอต่อการทวงสกอร์คืนหรือเปล่า เพื่อปูทางไปสู่ชัยชนะเนื่องจากสถิติบ่งบอกว่าทีมเมืองผู้ดีไม่เคยกำชัยชนะเกมฟุตบอลโลกเลย หากตกเป็นรองไปก่อนในครึ่งแรกโดยเสมอ สอง และแพ้ไปถึง หก ขณะที่ฝรั่งเศสชนะ ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบห้า นัด หากพวกเขานำไปก่อน ส่วนอีกนัดออกเสมอ ประเด็นที่สี่ กัปตันแฮร์รี่เคนทาบสถิติเวนรูนี่เข้าสู่ครึ่งหลังอังกฤษยังคงเล่นได้อย่างน่าเกรงขามนะครับ และถึงในนาทีที่ ห้าสิบสี่ ก็ไม่ได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่เซอร์มานี่ไปรวบบุกโยซาก้าล้มลงก่อนที่แฮร์รี่เคนจะสังหารได้อย่างเฉียบขาดอีกตามเคยต่อประตูตีเสมอต่อทีไรออนอังกฤษทำให้แฮร์รี่เคนยิงประตูในนามทีมชาติเป็นลูกที่ ห้าสิบสาม แล้วเมื่อเทียบเท่ากับเวนรูนี่อดีตกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติพอดิบพอดีซึ่งแน่นอนว่าขึ้นลูกหลังย่อมซัดขึ้นลูกแรกและถึงขณะนี้แฮร์รี่เคนใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบ นัดเท่านั้นตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบัน ขณะที่รูนี่ซึ่งกระทุ้งประตูให้แผ่นดินเกิดได้ ห้าสิบสาม ประตู ใช้เวลาบู๊มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด ตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบแปด อีกทั้งไม่มีนักเตะคนไหนยิงลูกจุดโทษตุงตะข่ายในเกมฟุตบอลโลกมากไปกว่าสตาร์ทีมสเปอร์ด้วยจำนวน สี่ ประตู โดยไม่นับรวมการยิงลูกจุดโทษตัดสินกันนะครับ ประเด็นที่ ห้า ชิลูขโมยซีน แม้เกมส่วนใหญ่เป็นรองอังกฤษแต่ในฐานะแชมป์เก่าฝรั่งเศสขอโอกาสไม่มากเลยนะครับ และในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด กริสมันก็เพิ่มสถิติแอสซิสต์ของตัวเองด้วยการสาดบอลยาวจากกรอบซ้ายเข้ามาในเสาแรกให้โอลิเวียชิลูก่อนที่หน้านี้แทบไม่มีบทบาทอะไรมากนัก โถมโขกเผาขนที่เสาแรกได้ก่อนฮาร์รี่มิกวายพาทีมเมืองน้ำหอมขึ้นนำ สองหนึ่ง ถึงณตอนนี้นะครับกองหน้าทีมเอซีมิลานดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของเลสบอลฝรั่งเศสจึงสร้างสถิติอีกหนึ่งชิ้นด้วยการเป็นนักเตะที่มีอายุมากกว่า สามสิบหก ปีรายที่สองที่สอยตะข่ายในเกมฟุตบอลโลกคราวเดียวกันได้สี่ประตูเช่นเดียวกับโรเจอร์มิลาอย่างไรก็ดีในนาทีที่ แปดสิบสี่ ฝรั่งเศสมาเสียจุดโทษอีกจนได้โดยคราวนี้เตโอแฮกนุงเดสวิ่งชนเมสันเมาส์ตัวสำรองของทีมชาติอังกฤษล้มขมำลงหากแต่คราวนี้ฮาริเคนกดดันไม่น้อยและซัดบอลโด่งข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครบ เก้าสิบ นาทีนะครับทีมชาติฝรั่งเศสแสดงเห็นว่าพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องครองบอลที่เหนือกว่าคู่แข่งแต่ก็สามารถคว้าชัยชนะได้เนื่องจากทีมเดชองครองบอลเป็นรองอังกฤษ ห้าสิบเจ็ดต่อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้สองยิงน้อยกว่า สิบหกต่อ แปด ครั้งและส่งบอลเข้ากรอบได้แย่กว่า แปดต่อ ห้า ครั้งแต่ลงเอยด้วยพวกเขาได้เฮด้วยสกอร์ สองหนึ่งโดยสำหรับอังกฤษนะครับซึ่งชอกช้ำมากที่สุดกว่าทุกชาติกับการตกรอบ แปด ทีมฟุตบอลโลกที่ยิบที่สุดเป็นครั้งที่ เจ็ด เข้าไปแล้วนั้นเรื่องที่ต้องจับตามองก็คือการ์เรธ เซาเกตจะได้คุมทีมต่อไปหรือไม่หลังจากเดลิเมลเคยเปิดเผยว่า เอฟ เอ พร้อมให้เขานั่งเก้าอี้ตามที่มีสัญญาไปจนถึงฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ แม้เขาจะคุมทีมแพ้ฝรั่งเศสก็ตามนะครับ นี่คือ ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับ โอ้โห อังกฤษนะฮะ ชอกช้ำระกำทรวงจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่า โอ้โห ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าขาดความเก๋าไปนิดนึงนะครับ ต้องชมฝรั่งเศสด้วยนะครับว่าจัดทีมมาดีจริงๆ แล้วก็รอบคอบนะครับ ทำให้อังกฤษต้องตกรอบ ซึ่งเป็นการตกรอบที่ค่อนข้างเจ็บปวดชอกช้ำระกำทรวงนะฮะเพราะที่ผ่านมานะครับทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นชาติแรกนะครับที่เจ็บช้ำระกำทรวงโดยตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก ซึ่งทียิบที่สุดนะครับซึ่งการตกรอบครั้งนี้ก็เป็นการตกรอบครั้งที่เจ็ดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมในรอบ แปด ทีมในศึกฟุตบอลโลกนะครับตั้งแต่มีการแข่งขันฟุตบอลโลกมานะฮะเจ็บจริงๆนะฮะอังกฤษโอ้โหส่วนฝรั่งเศสนะครับโอ้โหไปเจอม้ามืดทีมชาติโมร็อกโกนะฮะก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้ไปแชมป์โลกในปีนี้นะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ